เอาละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ใน SMP กันอีกแล้วนะครับ ต่อจากตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ค่อนข้างมั่วในทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนช่องไปช่องมานะครับ ช่วงนี้ไลฟ์อาจจะอาจจะไม่ค่อยไลฟ์ไลฟ์ช่องหลักแล้วนะ แต่ก็จะมาไลฟ์ช่องนี้เยอะขึ้นอ่ะช่องหลักอาจจะไปลงคลิปเยอะขึ้นแทน ช่วงนี้ก็ขอหน่อยนะครับ ทุกคนก็ ติดตามช่องนี้ไปก่อน ใครอยากดู SMP ก็ติดตามช่องนี้เลย ตอนนี้ก็คือผมจะไลฟ์ช่องนี้บ่อยขึ้นละ ใช่ แล้วก็ช่องนู้นจะลงคลิปเยอะขึ้น อ่ะมันก็แบ่งกันดีเนาะ กินน้ำก่อน <laughs> หิวอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูสี่สิบคนด้วยนะครับ ก็เอาจริงๆอยากจะมาไลฟ์ในหนึ่งทุ่มแล้วนะ แต่ว่า ไม่มีเวลาเลยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นอยู่นะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาไลฟ์ให้ดูเร็วนะครับ ก็ นั่นแหละใครที่จะไปนอนแล้วก็ฝันดีครับ ก็ใครที่เพิ่ง ใครที่จะอยู่กับผมต่อก็มาเรามาดูกันดีกว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ จะเกิดขึ้นกับเรา แต่ สำหรับผมวันนี้คือผมกะว่าจะหาของครับผมก็คือร้านของผมนี่ ไม่ได้อัปเดตร้านเลยครับ ก็คือของนี่คือมีแค่นี้แหละ อืมมีแค่นี้เลย ผมว่ากะจะอัพพวกแบบว่า ของที่เป็นพวกเหล้าแล้วก็ อ่าพวกน้ำเปลี่ยนเสียงนี่คือผมอยากจะหาเยอะขึ้นใช่ <laughs> คือมันไม่มีแล้วอยากเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนเสียงแบบเอาเสียงอื่นบ้างนะ มันมีแต่เสียงแบบ เขาเรียกอะไรไง ไม่มีแต่เสียงเล็กเสียงหล่อเสียง boxing อาจจะแบบครั้งแรกอาจจะมีเสียงชิปมังไอชิปมังนี่มันอาจจะแบบอยู่ในประเภทเดียวกับเสียงเล็กใช่ไหม แต่เอ่ออาจอนาคตอาจจะมีเสียงใหม่ ทุกคนช่วยผมคิดหน่อยว่าเอาเสียงอะไรดี เออจะได้เอามาอัพอัพอันเนี้ย อัพน้ำให้เนี่ย <laughs> คิดคิดคิดแล้วคิดติ๊กตอกติ๊กตอกน้ำอะไรเดีย เออวันนี้บ่อยอยู่ไหมเนี่ยให้ผมผมให้บ่อยไปนี่ดีกว่า ให้บ่อยมา มา
ครับสวัสดีครับเฮีย
อ่ะโอ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บไม่ตกใจหมดไอ้บ้า
ไง
คือกำลังโอ้นี่กำลังคิดเลยว่าแบบไอ้บ่อยมันมายังวะเนี่ย
<laughs>
ว่าจะให้เองเนี่ยไปทำนี่หน่อย น้ำน้ำไม่นี่
อะ ทำอะไรเนี่ย อ่ะ
คือเฮียมีแผนในอนาคต
อ๋อแผนอะไรเฮีย
คือเฮียอยากได้น้ำเสียงใหม่ๆบ้างอะ
อุ้ย ว้าย
เก็ตป่ะแบบร้านเรามันอาจจะเบื่อแล้วไงช่วงหลังลูกค้าไม่ค่อยเข้าเลยถูกไหม
โอ้ เออก็จริงอ่ะ
เออเฮียก็เลยคิดว่าแบบถ้าเรามีน้ำแบบน้ำใหม่ๆเข้ามาลูกค้าอาจจะ
เฮ้ย
มาเยอะขึ้นเออเหมือนก็เหมือนกับเกมเวลาเกมเวลาปล่อยของใหม่มาคนก็จะกลับไปเล่นกัน
อืม ไอยอันนี้จริง
แค่นั้นเฮียคิดว่า เราควรมีน้ำเสียงใหม่เองลองคิดมาสักเสียงหนึ่งสิ งั้น
อืม
ในฐานะที่เองอยู่กับเฮียมานานเองลองคิดมาสักหนึ่งเสียงสิ
เสียงสมอลหึมไหม
ซาซาลามอฮึมนี่คืออ่ะเป็นยังไงไหนเราทดสอบสิอ่าเองลองปรุงลองปรุงอ่ะลองปรุงดูลองเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วลองกินดู
ใช่ครับ ไม่รู้อ่ะ เออ เฮียกินนะเฮียกินนะ
ไม่เฮียไม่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 เองต้องกินก่อนสิ
อืม อืม กำละ
อืมลองดูลองดูมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ผมมั่วเลยเนี่ย ปรุงไงอะเฮีย
เปลี่ยนชื่อเลยซามอลอหึมอะไรของเองอ่ะ
ผมไม่เคยปรุงมาก่อนเลย อ่า เออเปลี่ยนไงอะเฮียผมมือใหม่อ๋อเหรอ
ตรงนี้ไงตรงนี้ โอ้โหอยู่กับเฮียมานานคือทำไม่เป็นเหรอ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไล่ออกดีไหม
เอาผมอยู่ก่อน
อยู่มานานแม่งทำไม่เป็นไอ้บ้า เออเฮียอยากจะถามหน่อยว่า ถ้าเฮียเปิดร้านในอนาคตเป็นร้านตีน้อยหรือว่าเป็นแบบร้านชาบูริมน้ำอย่างนี้เองคิดว่าดีปะ
ครับเฮีย อ๋อ กลัวเจ๊งอ่ะ เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่า
โอ้ย
อะดีเลยครับเฮีย
อืมนะลองปากหน่อยนะลองปากหน่อยนะอาจจะได้แบบไปนอนข้างถนนเหมือนเดิมก็ได้นะเหมือนแต่ก่อนนะเฮียไม่เอานี่คือไปนอนข้างถนนนะ
ดีดีดีครับ เอ้ย อืม
เออเฮียว่าจะเปิดร้านจริงๆอันนี้คือเฮียเฮียเฮียไม่พูดเล่นนะคือจริงๆเลย
อืม
เองเองคิดว่าไง
ก็ดีนะเฮียแบบนั่งชิลอยู่ริมหาดอ่ะ
อืม เพื่อแบบมีคนอยากกินปิ้งย่างกันไง
แบบ
<laughs> เออเราเราเปิดร้านปิ้งย่างแล้วแบบลองลองหาลูกลูกจ้างไหมเออลูกจ้างอะไรเงี้ย
อ๋ อ อ่าลองลองลองได้เฮียได้
อันนี้คือแผนในอนาคตของเราโอเคนะ
อ่าได้ครับเฮีย
โอเค อ่าโอเคละถ้างั้นเดี๋ยวเฮียคิดก่อนว่า จะไปทำอะไรดีวันนี้ เองมีแผนไหม แต่ว่าอย่างแรกก็ทำน้ำกันก่อนแล้วกันนะ
อื
เองทำน้ำเสียงหล่อไป
มเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮียทำน้ำเสียงเล็กเอง
อ๋อได้ครับเฮีย
อืมแล้วซามาลาห่อมอะไรของเองมันทำเสร็จยังเนี่ย
ไม่เสร็จครับเฮียลืมลืมไปละพุงไง
อ้าวตกลงเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ที่หลังแล้วกันเนาะ
เออเออไว้ที่หลังแล้วกัน คิดเองเนี่ยทำไม่เป็นนะนะ บ้า โอเค ใส่เยอะนะ ช่วงนี้ลูกค้าน้อยหน่อย แม่ไม่มีใครเข้าร้านเราเลย เสียง <laughs> เดี๋ยวนะ เฮียเขียนผิด เฮียเขียนน้ำเสียงเหล็ก เฮ้ย เสียงเหล็ก
อืม
เสียงเหล็กเป็นยังไงวะเนี่ย
เออผมผมก็ได้เขียนผิดนะน้ำเสียงหล่อแต่ไม่เท่าม้าดิ
น้ำเสียงเหล็ก
เอ้ย
อืม
ไงโอ้โหขอโทษครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ลบคำว่าม้าออก เออ ดีมาก เดี๋ยวคนจะไม่มาร้านเราสิ
ครับเฮีย
น้ำเสียงเหล็กเฉยเลย <laughs> อ่ะ เอาน้ำเสียงเล็กก่อน เดี๋ยวลูกกลัวลูกค้าไม่เข้า เขียนผิดนี่มีชีวิตเปลี่ยนนะ รู้ไหมมัน มันบ่งบอกถึงความคุณภาพอะไอ้ไอ้เจ้าม้า
อืมคุณภาพ
เออ ใช่ บ่งบอกถึงความคุณภาพด้วยดิ เออเอา
แค่นี้ก็พรีเมียมแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวนะน้ำ boxing ก่อนนะ
ยังอยากคุณภาพอีกโอ้ย
boxing water อ่า เฮียทำ boxing water ก่อน
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ อันนี้ขายดีขายดีด้วยนะ
ไฮเทคนะครับเนี่ยคิดได้ไงเนี่ย
อะไรนะ
คิดได้ไงครับเนี่ยฉลาดล้ำเลิศ
อืม boxing water มันมีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอ
น้ำน้ำขาย
ว่าแต่นะพวกนี้ใครคิดเนี่ยเฮีย
อ๋อ เฮียคิดเองเฮียคิดเองแหละ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย เวอร์
มันก็มีแค่เฮียคนเดียวเปล่า หึ
เวอร์ฉลาดล้ำเลิศ
ถูกต้องฮะ ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เอ่อ ให้เงินเพิ่มอ่ะ มา มา มานี่ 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 มา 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 ถือว่าพูดดี พูดดี เอาไปหนึ่งบล็อก
อืมว้ายไหนครับ
อืม เงียบเลย
ว้า
เออ ถือว่าพูดดีเอาไปหนึ่งบล็อก
เออขอบคุณครับเฮียสุดหล่อใจป้ำมากเลยครับ
อ๋อ อยู่แล้วครับ นะเป็นลูกจ้างเฮียก็ชิวๆนะ
เออ
ใช้ชีวิตชิวๆ
เออครับผม
เออเอาอย่างงี้เดี๋ยวไปหาขวดเพิ่มมะ เฮียมันขวดไม่ครบอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปหาให้เฮียเดี๋ยวเลยนี่แหละ
ได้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  ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวให้เอา
อันนี้
คือ คือเฮียไม่ต้องไปเหรอ
ได้ครับ
อ๋อ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเฮียโอเค
ใช่
โอเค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 
เฮียไม่ต้องไป
โอเค
เนี่ยระดับม้า
เออ ทำงานดีทำงานดีทำงานดี
ตัวตึงพระนคร
กินน้ำก่อนแล้วกันนะ เออ ว่าแต่ทุกคนครับ สัตว์เลี้ยงผมคือพวกไก่ พวกแจ้อะ แจ้แล้วก็บ๊อบของผมก็หายไปนี่คือผมจะเอายังไงต่อดีอะ คือมันหาไม่ได้ คือไอ้จริงๆผมนี่คือนั่งเศร้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะ คือ คือด้วยความที่แบบ คือไม่รู้มันจะทำยังไงแล้วอะ เออ มันหาไม่ได้แล้วอะ คือผมไล่หาแบบแถวนี้อะ มันไม่มีเว้ย แล้วตอนแรกอะมันจะมี อ่า
แกจำข้าไม่
อืมน่าคุ้น
มี
ได้อย่างนั้นเหรอหึ
เหมือนกันนะเนี่ย เอ้าเงียบไปละ
เอ๊ะเสียง ใครอะ
เอ้ยละ
ด็ด
เอ้า เขาเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ใครอ่ะเมื่อกี้ไปดูไหมทุกคน แต่เมื่อกี้
เอ้ยสีสีทำไมหน้าตาคุ้นๆนะ
เขาคุยกับใครวะเนี่ย
เฮีย ไอ้กึกกักมา
แกแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เฮีย เฮียไอ้กึกกักมาเฮีย
งึกงักบ้าอะไรไม่เห็นมีเลย
กึกกัก ไอ้แมงมุมกึกกักมาเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ ผมจำได้สีตามันยังไงดูก็โง่หน่อยใช่เลย นั่นไงเอ้ย ใครวะ โอ้ย อ๋อ
กูกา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 
อ๋อ
นี่เหรออันไหนเองบอกเป็น
ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้มันยังคุยกับผมอยู่เลยมันยังบอกอยู่เลยไม่ใช่ไอ้นี่ มันใครเนี่ย
กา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 
ไปที่อื่นเลยไป
อะไรของมันวะ
โอ้ไม่จริงๆมาอยู่ตรงนี้
เองเอง เล่นยาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ไม่เล่น
เล่นยาหรือเปล่า
ตรวจได้ไม่ มันอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้คุยกับไอ้หนุ่มเมื่อกี้หรือเปล่าแล้วเองหลอนอะไรเนี่ยมันสีน้ำเงินไหมก็น้ำเงินเหมือนกันนะเมื่อกี้
ไอ้หนุ่มไม่ ไม่ใช่หน้ามันดูโง่ๆหน่อยใช่เลยไอ้นั่นแหละ
สวัสดีครับ
อ๋อเมื่อกี้ไอ้
เฮ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้เจ้าม้าไปคุยกับเองปะ
ไม่ได้คุยนะ
ไม่ใช่เห็นไหม
อ๋อ แล้วคุยกับใครวะเนี่ย
แต่เมื่อกี้ผมเห็นเดินผ่านเห็นคนหัวน้ำเงินน้ำเงินอยู่
เห็นไหมคุณน้ำเงิน ไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นยา
อืมเชื่อก็ได้
เฮ้ยแต่ผมอาจจะหลอนไปเองก็ได้นะ
แล้ว แล้วเมื่อกี้เห็นเขาไปทางไหนครับ
อืม
เอ่อผมเห็นยืนคุยกันอยู่ ผ่านไปแล้วผมก็ไปนู่น
อืม
หมายถึงหมายถึงผมโดดไปนะไม่ใช่เขาไป
อ๋ออ๋อ
แล้วกลับมาอีกทีผมก็หายเอ้ยผมก็เห็นเขาหายไปเลย
อ่ะ แล้วมามาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปไปนั่งในบาร์ก่อนไป ไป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 นั่งกันเดี๋ยวไปทำเครื่องนี้
นี่เดี๋ยว
ไปเฮีย
โอ้
ขอไปหาขวดก่อนคือลูกจ้างผมอาจจะมึนๆหน่อยเดี๋ยวผมคุยเองนะ
ไม่ได้เหมือน
เออ
มันมีจริงๆหน้าตาดูโง่ๆหน่อย
ไปไปเถอะไปเถอะเออ ไปหาขวดกับเฮียไป
เออมาไปไปรอในร้านไปไป ไป
ไปไปรอในร้านก่อนเร็ว
โอเคโอเค
อย่าตามมานะ เฮ้ยเฮีย แล้วไง
ๆเป็นอะไรอีกเนี่ยเองเป็นติดยาติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยขอตรวจฉี่ดิฉี่ออกมาดิฉี่ออกมา
มันกลับมาอีกแล้ว หน้า เออ
ฉี่
เออ
ไม่เห็นออกสักหยดเลย
เดี๋ยวชี้ใส่ขวดให้เออเออเออนี่
ไหน นี่เหรอ
เออใช่
หึงหึงเลยหึงเลยหึงหึงทิ้งอุ้ยทิ้งลงน้ำอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เก็บ
เออเฮียนั่นไง
อะไรมันก็คือไอ้จิงโจ้ไอ้หนูน้อยจิงโจ้ไงเองเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่ ไอหัวหมานั่นน่ะ
หัวหมาอะไรวะ
เออ
หัวหมา
จริง อ๋อ
สวัสดี
เห็นไหมเสียงก็ใช่แล้ว
ชิบชิบหายแล้วชิบชิบหายแล้ว ชิบ
อ่ะ
หายแล้ว
แกจะไปไหนมานี่กันก่อนมานี่มานี่
เออ
คุณคุณเป็นใครครับ
เอ้าจำผมไม่ได้งั้นเหรอ
คุณคุณอะ
นี่ไง
ใช่เลยนี่หน้าตาก็โง่อย่างนี้
อ้าคุณพูดอย่างนี้
เออ
จะจะไปจะไปด่ามันทำไมไอ้บ้า
ผมจำได้ตอนอยู่ผมอยู่อย่างมันหน้าตามันดูโง่อย่างนี้เลย
ใจใจใจเย็นครับวางดาบก่อนครับวางวางดาบก่อนครับใจเย็นๆโอ้เรามีอะไรคุยกันได้นะครับ
เออ
มามามาที่นี่ทำไมครับ
ฮัลโหล
มาทำไมครับมาที่นี่มาทำไมเนี่ย
ฮัลโหลได้ได้ยินผมไหม
นี่นี่
ได้ยินสิ
ลูกคอเป็นไรเปล่าเนี่ย
อ่ะ ก็เอ่อไม่คือคุณคุณคุณผีฮะคุณคุณได้แบบก่อนออกบ้านคุณได้สังเกตอะไรหรือเปล่าแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณดูอะไรที่บ้านคุณอะไรหายหรือเปล่า
ก็
อะไรหายวะ
ครบนะไม่มีอะไรหายนะเฮีย
ดูดูดูหลังเฮียดิ
ได้ได้ ก็ไม่มีนะเฮีย ปกติเลยมีตุ่มขึ้นด้วยเนี่ย
คุณโอ้ยเดี๋ยวไม่มีไอ้บ้าเดี๋ยวคุณมั่วหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ไม่ไม่ได้เอาอะไรหายนะ
เออ เออ เอ้ยจะจูนลูกคอให้ไหม เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเขาฟัน เอ้ย เอ้ย เออ
เขาเป็นอะไรวะไอ้หนู
เนี่ย อู้เดี๋ยวผมไปจูนลูกคอให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมแบบเสยมาดหน้าขึ้นเลย
บอกบอกเขา วี ซี ดิ วี ซี ไอ้บ้า
ฮัลโหล
วีซีครับผม วีซี
ฮัลโหล
เฮ้ยได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วแบบคุณแน่ใจเหรอว่าไม่ไม่มีอะไรหายอ่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรหายผมก็ออกมาเพื่อจะเอาขวดไปทำร้านผมต่อเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ย
ไม่มี
อ๋อเหรออ่าอ่างั้นงั้นคุณคุณตามตามตามผมมาตามตามผมมาตามผมมา
เออ เฮ้ย
เออคุณจะพาผมไปไหนอะ
ตามมาตามมาตามมาผม
ลุ
แล้วแต่ทำไม
ผมไม่ทำร้าย
มตีเรา
ผมต้องตาม
คุณ
ปะเนี่ย
คุณด้วยไอ้บ้าเอ้ย
เออ
อ่าคุณคุณไม่ตามก็ได้คุณจะได้รู้ไงว่าอะไรที่บ้านคุณหายไปหรือเปล่าไง
เออ
เอาไงเนี่ย
เรากลัวโดนลุมอ่ะเอาไงดี
เขา เขาอยู่ในงึกงักด้วย คุณ
คือคุณจะตามผมมาหรือเปล่า
เออเอาเอาไงเป็น เอาเอาเอากันแล้วกัน
เอ้ ยโอเค ยังไงก็ได้
อะไรหายวะแต่ว่า
ไม่รู้
ตามผมมาตามผมมาเลย
มันมั่ว
มันมั่ว
เออ
คุณคุณรอรอรอที่พื้นนะ
ไอไก่ตัวนั้น
เดี๋ยว
ไก่ใครวะ
แป๊บ
ไม่มาด้วย
คุณพอจำอ่าสัตว์สองตัวนี้ได้หรือเปล่าครับคุณอ่าคุณผี
ไอ้หนูแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ย
คุณ เอามาจากที่ไหนอะ
ก็ มันเป็นของที่พวกคุณรักใช่ไหมล่ะแล้วมันก็แบบคุณจำคุณคุณจำลุงผมได้ไหมที่เป็นแมงมุมอีกคนอ่ะ ตัวเขียวๆอ่ะ
ก็ต้องจำได้สิ
เออเขาตายเพราะน้ำมือเพื่อนของคุณไงแล้วทีเนี้ย ผมอยากให้พวกคุณได้รู้ว่าความเจ็บที่เสียคนรักไปเนี่ยมันเจ็บแค่ไหน
คุณจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เป็นไงคุณรู้สึกไหม
เออ เออ
ผมผมไปทำอะไรให้คุณ ทำไมคุณต้องทำอย่างนี้กับผมด้วยอ่ะ
เอาก็เรื่องลุงผมไงเป็นผมผมก็ไม่ยอมเหมือนกันลุงผมเสียไปน่ะ
ก็ลุงคุณมาจัดการพวกผมก่อนนี่
อืมมันไม่เกี่ยวคุณฆ่าลุงผมผมก็มีสิทธิ์ฆ่าสิ่งที่คุณรักได้
ก็ลุงพวกคุณมาบุกเมืองผมนี่
แต่คุณก็รู้ใช่แล้วไหมล่ะว่าคนที่เรารักตายไปอ่ะมันรู้สึกยังไง
เราเรามันเกี่ยวอะไรกับเฮียผมอ่ะ
แต่เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับแกนะเจ้าม้า
อ่ะเฮียผมอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะนี่เฮียผมอ่ะ
ก็เพื่อนเฮียแกมาฆ่าลุงฉันไง
ก็พวกผม พวกคุณมัน ฆ่า คนตำรวจพวกบ้านผมนี่ ทำไมการล้างแค้นมันไม่จบสักทีวะ
แล้วพวกแกจะทำยังไงต่อล่ะตอนนี้ก็เจ้าแจ้กับเจ้าบ๊อบก็ได้ตายไปแล้ว
อืม
พอไหม
แบบ
เอาเลย
เฮ้ยผมอะไรเฮ้ย
เอาดิ
มาดิมาดิมาดิ
โอ้ย
พี่ตะบอลหนีหนี
โอ้ย โอ้ยผมวิ่งไม่ออก
วิ่งวิ่ง
เออ
หนีหนี
เจ้าหมาตามมันไป
เอ้ย
ใช้ความเร็วสิใช้ความเร็วของแกที่
โอเค ไม่ได้มัน มันอะไรไม่รู้ถ่วงขาโอ้ย นะ
เฮ้ยพวกคุณจะไปไหนเนี่ย กลับมาคุยกันก่อน
โอ้ย
โอ้ย
ดิ
แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ
โอ้ย มันถ่วง
ตามมาใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
โอ้ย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 
ไม่โดน
เฮ้ย
อืม อืมโอ้ย
หนีเร็ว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 
โอ้ย
โอ้ยมันถ่วงขาปวดไอ้เหี้ย
หายแล้ว มันหนีไปทางนรกเจ้าหมา
โอ้ย
เร็วบอส
ตามไป
โอ้ย
โอ๊ย
ติดใจโมเมีย
ไปพี่พี่ตะบอลเร็ว ทางนี้ทางนี้
มันหนีไปทางนู้นเจ้าหมาตามฉัน
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โอ้ย
ใช้ speed ของแกดิ
อืมไม่ได้เฮีย
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
มัน
ปวดขาไปหมดเลย
เฮ้ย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 
เห็นมันไหม
เห็นเห็นครับเฮีย เห็นอยู่
มันจะไปไหนอะ
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
ผมไม่รู้
พวกคุณกลับมาคุยกันก่อนดิ
โอ้ย
อะไรอะไรคุณคุณตามตามผมมาทำไมอ่ะเอ้ยเออ
ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตะบอลหนีทางนี้ตรงไปตรงไป
เออ
เร็ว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 
โอ้
ประตูใครวะ
เออนี่
โอ้ย
ประตูใครไม่รู้หนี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 
มัน โอ้ย มันหนีไปทางไหนอะรังมันหรือเปล่าอะ
ว้าวว้าว
โอ้ย เอ่อมาแล้ว
อุ้ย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 
เออ เออ อะตาย
อุ้ย
เออ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ตายตายซะ เออ
เร็วดิเร็ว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 
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเข้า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 
เออ
นี่
เข้าก่อน
เออ
เร็วเร็วเร็วพี่
ตีมันออกมาตีมันออกมาตีมันออกมา
ไป โอ้ยไม่ได้
มันเหลือคนเดียว
ที่ที่ที่ไหนวะเนี่ย
เชี่ย
เออเออ
เฮ้ยพี่พี่ไหวไหมน่าถอยถอย
โอ้ย
ไหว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 ตีไม่ได้เว้ย
โอ้ยใครเนี่ย
ไหนวะคนไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันเข้ามาช่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ยหนีหนีพี่ตะบอลอยู่ไหนเข้ามา
เออ เออ
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
ผิดผิดบ้านไม่ไม่ไม่ใช่หลังนั้นไม่ใช่หลังนั้น
เออ
เอา
ไอ้ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่หลังนั้นไม่ใช่หลังนั้น
เอา เฮียผมตามมันอยู่
ได้
เออ
โอ้ย
อะไรของมึงวะเนี่ยบอส
อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาเร็ว
เออ
เออกำลังไปกัน
โอ้ย
ออกมาแล้ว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 
เร็ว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 
นี่นี่เออโอ้ยมันตัวเล็ก
เฮ้ยมัน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่บ้านบ้านบ้านประตูบ้านใหญ่
โอ้ย มันตัวเล็ก เออเออ
มันมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย
โดนเลย เออ ตายซะ
พันใหญ่ไหนพันใหญ่ไหน
ทำไมไม่คุยกันดีๆวะฮะ
เออ
ไอ้ประตูไอ้ประตูเมื่อกี้เอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณ
ทำไมไม่คุยกันดีๆล่ะ
อ๋อที่วิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะ
เอ้ย เออเออใช่ใช่อันนั้นแหละ
คุณก็ตายซะ
โอ้ยเอ้ย
ไม่โดนไม่โดนหรอกวาย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ฮึบหลบ
ออกตาเขไหมครับเนี่ย
หนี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 นี่โอ้โหบับแรงมาก อุ้ยพี่บอลเราไม่ไหวนะเนี่ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ่าตายมึงตาย
เอาไอ้จิ๋วก่อนสิ
ไอ้กิ่วมันตีไม่โดน ไอ้นี่ตายซะ
นี่ในบนหลังนี้หลังนี้หลังนี้เร็ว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 
เออ โอ้ย
เออเข้าไปเลย
พี่พี่พี่
โอ้ย
มึงเข้าไปเลยมึงอ่ะเข้ามึงอ่ะมึงอ่ะเข้าไป
บอลเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเข้าเลย
เออ
เลย
โอ้ยโอ้ย
เออ
ไอ้บอสเข้าไปเลยบอสไอ้บอส
เออ เออ
กำลังเข้า
มันเข้าไม่ได้แน่
ไปไหนแล้วอ่ะประตูนี้เหรอ
โอ้ยข้างบนข้างบนนี่เฮียเฮียเฮีย
เร็ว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 
ใช่ใช่ ข้างในข้างในชัวร์เลยเฮีย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
บ้านใครวะเนี่ย
โอ้ย
ไม่รู้
โอ้ยวางน้ำด้วย มันวางน้ำด้วยเฮีย
ชิบหายแล้วไง
เฮ้ยน้ำมาไหนเนี่ย
ใช่ที่นี่เหรอ
ไม่รู้ผมตามมันมา
เจอแล้ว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 เอามาเลย
เอาเอาเอาเออเออเออ
อุ้ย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 
ตายตาย เออ
ฮะ
เออ
มันมันกลายเป็นตัวจิ๋ว
อุ้ยมันตัวเล็ก
พี่บอลหนีได้
ระวังระวัง
อะ
ไงน่ะ
ระวังระวังมันเข้าไปอยู่ในนี่
เนี่ย
นี่มันอยู่ในนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยมัน เข้าไม่ได้
เดี๋ยวที่ไหนเนี่ย
เออเออนี่โดนโดนโดน เออ
เฮ้ยพี่ตะบอลไหว
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไหวไหมน่ะ
เออเอาเอาไอ้นี่แหละ
ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วบอส
ไม่ใช่เหรอ
กันไม่ไหว
หนี
ไม่ใช่
แล้ว
หนีหนี
มียูมียู
เออเออ
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
โอ้ย
เออ
เจ็บ
ฮะ
หนีรู้หนีรู้หนีรู้พี่ทุกคน
กูรอดแล้วบอสกูรอดแล้ว
ผมไม่รอดผมไม่รอดอ่า
ไอ้บอส
เอ้ย มันลงไงนะพี่
ไหนวะ
เอ้ย เสียงกินซ้ายมือ ตรงไหน
โอ้ย
แกจะเอาใครก่อนเนี่ย
ไอ้บอสมันอยู่ไหนบอส
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เอ็มเราจะเอาไงต่อเนี่ย
ผมไม่รู้แล้วมันไปไหนกันนะ
เป็นไงเป็นกันนะเป็นไงเป็นกันนะ เป็นไงเป็นกันนะฟังนะเป็นไงเป็นกัน
ครับ ได้
เพื่อม้าของพี่จับทำได้ปะ
ได้
มันมันไปแล้วมันไปแล้วกลับออกมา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 
มันมันไป มัน ออกมาออกไหน
ออกประตูมาออกประตูมา
เอ้ยผมเจอมาแล้ว ไอ้เปียก
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เปียกตาย เออเออ เออ
นี่ หยุดนะ มันจะไปไหนวะ จริงๆก็เข้ามาดิเข้ามาสิ โอ้โหชิบหายแล้ว เอาใช้พลัง พลังพลังมาดับอันนี้ได้เว้ยเจ้าหมาฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยิน
พลังมาดับอันนี้ได้
ดับอะไรครับ
โดน
เออผมตามไอ้เปียกอยู่หน้าประตูเลย
แกปล่อยเจ้าเจี๊ยบไอ้ไปไอ้ไอ้เปียกไปแล้วเข้ามานี่มา เข้ามานี่เอาตัวนี้ดีกว่า ปล่อยมันไปเถอะตัวนั้นอะ มันวิ่งไปเหรอ
เฮียอยู่ไหน
เฮียอยู่ที่เอ่อ Nether ตามเฮียมาได้ปะ
อะ ได้ได้ครับเฮีย มันอยู่ไหนวะ
จ้าเอ๋ ชิบหายมันอยู่สองมันอยู่สอง โอ้ เฮียจะตายเฮียจะตายเฮียจะตาย
เฮียอยู่ไหน ไอ้นั่นมันอยู่ตรงนั้นเฮีย
ธนูมัน ตามมันไปตามมันไป
ตาเขเปล่าครับเนี่ย
แน่จริงก็อย่าหนีดิ
เออ โดน
กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องดิ เจ้าไม้แกใช้พลังสิ
ไม่คุยแล้วเนี่ย เออผมมันไม่ได้เฮีย มัน limit อ่ะ โอ้ยมันไวมาก แต่ผมไวกว่า อยู่ไหน มามึง ตายเออ เออเออเออ อืม อืม
เห็นเจ้าจิ๋วไหมเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตีให้
อืม ผมผมเอาไอ้นี่ครับ
โอ้ยากอ่ะ
อืม
โดนเฮียตีโดน
อืมตายตัวเต็มแตก อืมอืม โอ้ยโอ้ยผมจะตายเนี่ย
หลบก่อนหลบก่อนให้เฮียจัดการที่เหลือ
ได้ครับ โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
ใจเย็นนะเราใจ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 เย็นนะ
ผมไม่มีโทเทมแล้ว
เข้ามาเข้ามาตามตามเฮียมาเลยตามเฮียมาเลย
ได้ครับ
โทเทมมา เฮียเฮียเหลืออันเดียว
ทำไม
แกเอาไปแกเอาไปดีกว่า
เฮียแล้วเฮียไม่ใช้อ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าแกต้องตายคนเฮียยอมตายเองดีกว่า
ไม่ได้ เฮียต้องมีลูกอยู่นี่
เองก็คือลูกเฮียเหมือนกันนะ
เนาะ เออ ครับ ตามยากตามเย็นนะเนี่ย
ตามมันไม่ได้เฮียไม่ได้เอาของอะไรมาเลยอ่ะ
ก็ไม่คิดจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเอาไงดี เออ
เราไอ้จิ๋วนะจิ๋วธนูมันแรงมากอ่ะ
เอ้ย เมื่อกี้ผมโดนอะไรไม่รู้อะทีเดียวเลย
ก็โดนไอ้จิ๋วไงเฮียก็โดนเหมือนกันทีเดียวตายเลย
เออ
แต่ถ้าไม่ไม่มีโทเทมเฮียก็ตายนะ
เออ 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 โอ้ยเจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว
เหมือนผู้นำมันคือตัวเนี้ย
นั่นสินะ อุ้ยว่า อุ้ย